เป็นสวนสัตว์อีกหนึ่งสวนสัตว์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังในประเทศไทยนะ น้องชื่ออะไรคะ น้องชื่อปักกี้เหรอ อุ้ยอุ้ยหัวเข้าไม่ได้ คนเมื่อนี้รักกับยูทีพาตาสวนสัตว์นั่นเองทุกคน
ที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่ตอนนี้ก็เจ้าฮ้องว่างูงวงช้าง เป็นงูที่อาศัยอยู่ในน้ำตลอดเวลา อาหารหลักๆของน้องก็แม่นจะเป็นปลา ทุกคนอาจจะคุ้นหูคุ้นตากับปลาตัวนี้ดี ปลาตัวนี้ชื่อว่าปลาช่อน ถ้าในภาษาลาวก็จะจะฮ้องว่าปลาข่อ เป็นปลาอีกชนิดหนึ่งที่สามารถพบเห็นได้ง่าย และยังเป็นปลาที่เลี้ยงง่าย สามารถหาได้ตามทั่วไป ตามท้องนา ตามหนอง
เป็นสวนสัตว์อีกหนึ่งสวนสัตว์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังในประเทศไทยนะทุกคน แล้วมื้อนี้ไลลากะเข้ามานะทุกคน บรรยากาศก็คืออัปเดตล่าสุดเลย มื้อนี้เป็นมื้อวันจันทร์ ที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่ตอนนี้ก็จะฮ้องว่าอีกัวน่าเนาะ เป็นสัตว์เลื้อยคลาน มีถิ่นกำเนิดมาจากทวีปอเมริกากลางเนาะ แล้วก็เป็นตระกูลเดียวของสัตว์กิ้งก่านะ เพราะว่ามันจะเป็นตระกูลเดียวแหละ แต่ก็คือความแตกต่างอยู่แต่ละทวีปก็คือเฮ็ดให้อ่า อีกัวน่าแล้วก็คือกิ้งก่าอะไรมีความแตกต่างกันเนาะ ป่าที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่ตอนนี้ก็จะฮ้องว่าป่าตาเลือก ก็เป็นป่ามอเนียเนาะทุกคน เป็นป่าที่ค่อนข้างที่จะใกล้สูญพันธุ์แล้วเนาะ ทั้งสองตัวก็คือเข้ามารวมอยู่ในตู้เดียวเนาะ ก็คือบ่มีนิสัยดุร้ายก็คือมันจะบ่กัดกันอีกเนาะทุกคน
มาต่อในโซนของโตปลา ภายในโซนนี้แม่นมีโตปลาหลากหลายชนิด ขออภัยในความจื่อชื่อของโตปลาบ่ได้ เพราะว่าย่างเบิ่งย่างชมโตปลาจนเพลินเลยบ่ได้ถ่ายชื่อปลามาให้ทุกคนได้เบิ่งเลย
นี่จะเป็นเทื่อที่สองของไลลาแล้วที่ได้มาที่สวนสัตว์พาต้าเนาะ รู้สึกว่าเทื่อที่สองที่กลับมานี่ก็คือมีการพัฒนามีการปรับปรุงหลายขึ้นกว่าเก่าเนาะ แล้วก็มีนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยและก็คนต่างชาติก็พากันมาเที่ยวอย่างหลวงหลายเนาะ รอบที่แล้วไลลามาก็คือยังบ่ทันมีเป็นการโชว์แสดงเทื่อการโชว์แสดงมายากลเนาะ แต่คือรอบนี้ก็คือเข้ามามีการโชว์แสดงมายากลแล้วก็มีการเล่าประวัติคิงคองต่างๆเนาะ คิงคองที่ไลลาจื่อได้ก็จะมีป้าบัว อ่า ป้าบัวผันบ่หรือป้าบัวน้อยเนาะ ถ้าเว้าผิดก็ต้องขอโทษเพราะว่าจื่อบ่ค่อยได้เนาะ การโชว์แสดงมายากลก็คือแบบดีแฮงเนาะ ว้าว มีกุ้งด้วย
ปลาแต่ละชนิดแม่นมีความสวยงามแตกต่างกันไป อย่างเช่นปลาที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่ตอนนี้เป็นปลาทั่วไป แล้วอีกตัวหนึ่งตัวยาวๆก็จะจะฮ้องว่าปลาไหล ปลาทั้งสองชนิดนี้สามารถอาศัยอยู่ในตู้เดียวกันได้ ส่วนตัวนี้ก็เจ้าจะฮ้องว่าเต่ามาตามาตา เป็นเต่าที่มีรูปร่างลักษณะแตกต่างจากเต่าที่เราเคยเห็น เนื้อผิวของตัวเต่าจะบ่มีความเรียบเนียน สีจะออกสีน้ำตาล สีเทาคล้ายๆใบไม้แห้ง เห็นผิวน้องจะบ่เรียบเนียน แต่ผิวน้องสามารถพรางโตได้ง่าย วิธีการจับอาหารของน้องน้องจะอ้าปากค้างไว้ แล้วตัวปลาก็จะลอยเข้าไปในปาก เต่ามาตามาตาเวลาน้องใหญ่ที่สุดก็จะประมาณห้าสิบเซนติเมตร น้ำหนักของน้องอยู่ที่ซาวโล
เพราะว่าอยู่นี่ก็จะมีกอริลลานำทุกคน กอริลลาที่มีอายุกว่า สามสิบ ปีเนาะทุกคน เพราะว่าเมื่อกี้ไลลาก็หาเข้าไปเบิ่งโซมาเนาะทุกคน ฉันเจอ สวนสัตว์พาต้าจะมีอยู่สองสั้นที่เราเยี่ยมชมได้นะก็จะเป็นสั้นหกกับสั้นเจ็ดเนาะ และการแสดงก็จะจัดอยู่สั้นหกเนาะทุกคน และทางออกก็แม่นอยู่สั้นห้าเนาะ พอเข้ามาก็จะมีพนักงานแนะนำอย่างละเอียดเลยทุกคนบ่ต้องย่านหลงเนาะทุกคนนะ อันนี้ก็เป็นเทื่อที่สอง มาเทื่อใดก็ประทับใจเพราะว่าเป็นคนที่ค่อนข้างมักสวนสัตว์มักมาย่างหลิ้นอยู่แล้วเนาะ มักมาเบิ่งแบบสัตว์แปลกๆที่เขาเจ้านำเข้ามาสินะ ตอนนี้ลาก็อยู่ที่ชั้นเจ็ดเนาะทุกคน ชั้นเจ็ดก็ยังเหลือสัตว์ก็บ่หลายปานใดเนาะ เท่าไหร่ก็จะก็จะไปจัดโซนเป็นชั้นหกเนาะ เป็นตู้แก้วอีหยังเรียบร้อยเนาะ คือแบบงามก็คือแบบอัพระดับความความพรีเมียมขึ้นมาเลยเนาะ อ่า เดี๋ยวเราก็จะย่างไปเบิ่งทางหน้าของชั้นเจ็ดกันเนาะทุกคน ไลลาบ่แน่ใจว่าตอนนั้นไลลามาหั้นมันจะมีงูเหลือมแล้วก็จะมีคิงคองนำ แต่บ่รู้ว่าตอนนี้มีหรือบ่ หิวข้าวเหรอ หิวข้าวเหรอคะ
มันว่าอย่างนี้เจ๊จะทำอะไรเจ๊ก็ ค่ะขอบคุณค่ะ ก็ทำแล้วไง
กินเก่งจังเลย น้องชื่ออะไรคะ น้องชื่อปักกี้เหรอ อุ้ยอุ้ยหัวเข้าไม่ได้ โยนให้กินได้เลยเหรอ กินไหมคะ ทำไมน้องรุนแรงจัง กินไหมคะ เอ้า ทำไมออกมาได้อ่ะ อุ้ยทำไมออกมาได้คะ อันนี้อ่ะ กินแครอทมีวิตามินนะ กินอันนี้ กินอันนี้ กินถั่ว กินแตงกวา กิน กินเดี๋ยวนี้ กินเดี๋ยวนี้ อ่ะกินอะไรเรื่องอะไร ขอจับหน่อยนะอุ๊ย หลังจากที่ไลลาให้อาหารน้องแพะแล้วไลลาก็ได้เข้ามาย่างอีกหน่อยนึงเนาะย่างเข้ามาอีกหน่อยนึงเขาก็จะเห็นตัวลิงเนาะทุกคนตัวลิงทั้งสองฝั่งเลยทั้งสองกรงกรงนี้กับตัวลิงแล้วก็ตัวนี้กับตัวลิงคือกันเนาะทุกคนเนาะ ลิงสายพันธุ์สีขาวไลลาไม่แน่ใจว่า ก็จะฮ้องว่าลิงอหย่างแต่เป็นลิงสายพันธุ์ขาว ส่วนหลายที่อยู่ในกรงตั้งแต่เฮาย่างเข้ามาเนาะในชั้นเจ็ดเนาะหลังจากที่ให้อาหารแพะแล้วก็ย่างเข้ามา ส่วนหลายจะเห็นเป็นตัวลิงหลายกว่าเนาะอ่าสัตว์อื่นๆก็บ่ค่อยเห็นแต่เห็นเป็นตัวลิงหลายกว่านะ อ่าทางหลังของไลลาก็จะเป็นลิงคือกันแล้วก็อีกอันกรงเมื่อกี้ที่ลาให้เบิ่งก็จะเป็นกอริลลาสองตัว ย่างเข้ามาตั้งโดนหาก็จะเห็นว่ามีน้องกระต่ายที่แสนจะน่าฮักนำ เอ้ยบ่แม่นกระต่ายก็จะฮ้องอย่างตัวอัน หนูแฮมสเตอร์อ่าแม่นแม่น แล้วก็มีมืออันนี้ด้วย มือมือกอริลลา ทำเหมือนจริงมากเลย ตอนนี้เราก็ลงไปที่ชั้นห้าแล้วก็จะออกเมือแล้วเนาะทุกคน รู้สึกแบบเออกะเฮาเหมือนมาย้อนวัยเนาะเข้าสวนทรงสวนสัตว์สินะอ่า และทีนี้เราก็สิเมือแล้วเนาะ หิวข้าวเหรอหิวข้าวเหรอคะ